คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะครับแล้วก็ Japan หรือว่า Nikkei หรือว่าดัชนีที่ทางญี่ปุ่นนะครับว่าญี่ปุ่นอาจจะ pump Bitcoin อีกรอบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เคยได้พูดถึงไปเมื่อช่วง แปด เดือนก่อนกำลังจะกลับมาพัมอีกรอบหนึ่งหรือไม่นะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวมาแจกของรางวัลกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้นะครับแล้วก็มีข่าวของ Luna Classic มาแบ่งปันกันในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Japan อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับราคา Bitcoin เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะถ้าใครติดตามข่าวนะครับคือทางญี่ปุ่นเนี่ยสูญเสีย แชมป์ลำดับที่สามให้กับทางเยอรมันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในเรื่องของความแข็งแกร่งหรือว่าความใหญ่ของเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าตัวเลขล่าสุด จี ดี พี ออกมาไม่ค่อยจะดีนะหรือว่าเกิด technical recession ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับก็เลยได้ส่งผลให้มีหลายๆเรื่องที่ตามมานะครับยกตัวอย่างเช่น เยนนะครับถ้าเทียบกับ Bitcoin เรียกได้ว่าตอนนี้ Bitcoin all time high ที่ทางญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเงินสกุลเยนนั่นเองนะครับในตอนตอนนี้เนาะซึ่งกรณีแบบนี้ไม่ได้มีแต่แค่ญี่ปุ่นนะครับมีหลายๆที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตุรกีนะครับอาร์เจนตินา ญี่ปุ่นโอเคแล้วก็ไนจีเรียนะครับ ก็ถือว่าโดนกรณีแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกันในตอนนี้นะครับแต่สิ่งที่แปลกๆแล้วก็สิ่งที่อาจจะทำให้ญี่ปุ่นกลับมาได้หรือไม่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของหุ้น ในขณะนี้นะครับนะถ้าเราดูดัชนีนิเคอินะฮะเรียกได้ว่า pump to the moon นะฮะ all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับซึ่งถือว่าทำจุดสูงสุดใหม่ได้ตั้งแต่ในช่วง หนึ่งเก้าแปดเก้า เลยนะครับนะโอ้โหนานนมมากๆเลยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin กันด้วยนะครับถ้าใครจำกันได้นะครับในช่วงแปดเดือนที่ผ่านมานะครับนะช่วงก่อนหน้านี้ยุค bear run นะฮะก็เลยเดียวว่าญี่ปุ่นนะครับที่ผมได้ทำคลิปเนาะอาจจะเป็นต้นตอของการ pump Bitcoin ที่ไม่ใช่ฮ่องกงเพราะว่าในขณะตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าฮ่องกง จะมีในเรื่องของการ regulate ตลาดคริปโตถูกต้องไหมแต่ไม่ได้มีคนพูดถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ และถ้าเราดูในเรื่องของ ชาร์ต นิกเกอิกับ Bitcoin จะสังเกตได้เลยว่านิกเกอิไป Bitcoin ก็พัมนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนเวลาไปในช่วงแปดเดือนที่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ของ มันนะครับสำหรับตัว Nikkei เนี่ย cross เรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่เข้มแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin นะฮะโอเค ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Bitcoin จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิกเกอิพัมนะครับจะสังเกตว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่ Bitcoin ก็จะพัมไปตามๆกันนะครับถ้าเราดูนะราคา Bitcoin ก็คือเส้นสีส้มๆตรงนี้นะจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิกเกอิมีการ cross สำหรับชาร์ตมันนะ Bitcoin พัมนะฮะ cross Bitcoin ก็พัมขึ้นไปก็ต้องรอดูว่าครั้งนี้ นิกเกอิ cross แล้ว Bitcoin จะพัมขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของข้อมูลจากทางคุณครูซนะฮะ จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Nikkei break out หรือว่าทำทรง bullish pattern แล้วก็ break ไปได้เมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin ขึ้นกระจุยเพื่อนๆ นับตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบ ถ้าเราดูครั้งนี้พัมขึ้นไปปุ๊บ Bitcoin ขึ้น ห้าร้อย เท่านะฮะ ตอนปี สองพันสิบหก เบรกครั้งนี้ Bitcoin ขึ้น หนึ่งร้อย เท่า ตอนปี สองพันสิบเก้า Bitcoin ขึ้น สิบเจ็ด เท่า ตอนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ Bitcoin ขออภัย ตอนนี้ Nikkei หรือว่าดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยเบรกเรียบร้อยแล้ว ในณขณะนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า Bitcoin จะพัมหรือเปล่านี่ผมคงจะตอบไม่ได้
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตอนปัจจุบันในณขณะนี้กันบ้างนะครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้ก็คือเส้นของ Bitcoin นะ สีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์ตแท่งเทียนตรงนี้ก็คือ Nikkei นั่นเองนะครับ หรือว่าดัชนีหุ้นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนะ ซึ่งที่เราดูอันนี้คือชาร์ตสัปดาห์นะครับ ถือว่า Nikkei คือ pump to the moon all time high ได้แล้วในตอนตอนนี้ ซึ่งนะครับเป็นไปได้ไหมว่า Bitcoin ก็ต้อง catch up หรือว่าขึ้นไปตามๆญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะตอนนั้นที่เราได้คุยคุยกันไปนะครับ ว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยโอ้โหออกข้างไม่ค่อยจะไปไหนนะครับ แต่พอญี่ปุ่น pump to the moon ขึ้นไป เราก็มองแล้วนะว่า Bitcoin ก็มีโอกาสจะไป ซึ่งมันก็ไปแบบนั้นจริงๆนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเราดูว่าหุ้นญี่ปุ่นดูมีความคึกคักอยู่ในตอนนี้ ถ้าเราดูชาร์ตมันนะ จะสังเกตได้เลยว่ามันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ในตอนนี้นะครับ ยังทางอยู่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังไหลไปได้ได้ได้เรื่อยๆอยู่ในตอนตอนนี้นะครับนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราก็จะต้องรอจับจ้องกันแหละว่า Bitcoin จะตามญี่ปุ่นจนทำให้เป็น all time high หรือว่าขึ้นไปอยู่ที่ หกหมื่น กว่าๆได้เลยหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Open Interest นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีตัวเลขออกมานะคือวันที่ สิบหก นะครับล่าสุดการเปิดสัญญา position สำหรับรายใหญ่ต่างๆ ก็ยังทำ all time high อยู่ในตอนตอนนี้นะครับยังไม่ยังไม่ได้ลดลงมาอะไรแต่อย่างใด ในขณะนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคนะครับนะว่ารายใหญ่ยังอยู่กับเรานะครับนะแต่ไม่รู้ว่ารายใหญ่จะออกไปเมื่อไหร่นะครับพอรายใหญ่ออกปุ๊บโอ้โหตอนนั้นราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาหลังจากที่มีการเปิดตัว อี ที เอฟ นั่นแหละนะครับแต่ก็โอเคตอนนี้เริ่มที่จะ recovery กลับมาใช้ได้เลยในตอนตอนนี้นะครับแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่เตือนๆกันไปนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิด position เยอะๆเนี่ยบางทีมันอาจที่จะมีการล้าง long สักพักหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับยังไงก็เตรียมกระสุนเตรียมใจให้ดีและกันถ้ามันจะมีแท่งใหญ่ๆลงมานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Luna Classic กันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ก็พัมขึ้นมานะฮะก็ถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆได้เป็นอย่างดีนะครับนะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ไม่ได้ติดตามใน ไอ จี ผมก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับก็ถือว่ามีข่าวที่ดีในเรื่องของตัว proposal นะครับซึ่งตัว proposal นี้นะครับก็จะต้องการนะครับรวมเนาะสำหรับ tax นะครับแล้วก็ gas ของตัว Luna Classic เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับรวมถึงนะครับจะมีการเพิ่ม Tax on Chain นะครับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็จะแบ่งสัดส่วนไปให้กับการใช้งานสำหรับตัว Ecosystem นะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าพอมี proposal นี้จะโหวตกันผ่านหรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่าคนอาจจะชื่นชอบนะเพราะว่าตอนนี้ก็พอมี proposal นี้ปุ๊บโอเคราคาพัมขึ้นมานะครับแล้วก็ราคา Bitcoin ร่วงลงไปนะครับนะก็สู้กันอยู่นะครับนะสำหรับแรงเทขายเพราะว่า Bitcoin ลงกับแรงซื้อจากแฟนๆ Luna Classic ในช่วงช่วงนี้นะครับก็ยังไงต้องรอดูนะว่าการโหวตในครั้งนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าผ่านเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้มีอะไรดีๆหรือว่ามี story อะไรใหม่อาจจะทำให้แฟนๆ Luna เกิดความคึกคักได้หลังจากนี้นะครับเพราะว่าจะได้ในเรื่องของ Developer นะครับสองเจ้านะครับก็คือทาง StartCo นะครับนะแล้วก็ทาง Genius Lab นะครับมาช่วยกัน develop โปรเจกต์นี้ให้มันเกิดขึ้นให้จงได้นะครับนะหรือว่าการทำ Tag to Gas ให้มันให้มันผ่านหรือว่าให้มันทำได้บนเชนนั่นแหละนะครับ และขอแจ้งข่าวนะครับหากใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการใช้บอทสำหรับการเทรดนะครับตอนนี้ โอ เค เอ็กซ์ มีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ โอ เค เอ็กซ์ Trading Bot ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเป็นการเลือกใช้บอทต่างๆนะครับหรือว่าไปตามบอทต่างๆที่คนต่างๆเหล่านี้เขาได้เซตเอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับมันจะไม่ได้เป็นการไป Copy ในการเทรดของคนอื่นเนาะแต่อันนี้เป็นการ Copy บอทอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูกันได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีคนติดตามกันเท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้าหากใครเป็นนักเทรดหรือว่าเขียนโปรแกรม Trading View ในการเซตให้มันซื้อขายได้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเชื่อมกับ โอ เค เอ็กซ์ กันได้นะครับแล้วก็สามารถเป็นคนสร้างบอทแล้วก็ให้คนมาติดตามกันได้นะครับอันนี้ก็จะได้รายได้จากการที่คนเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับต่อให้เราเห็นผลตอบแทนที่เยอะเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตมันจะผลตอบแทนดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นแค่ช่วงตลาดช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับยังไงก็ศึกษากันให้ดีนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันเนาะสำหรับคนที่จะได้แก้วกันไปนะครับคือคุณเอ่อชื่ออะไรไม่ทราบแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอกดเข้าไปดูก่อนนะครับนะชื่อว่าคุณหนุ่ยเบนนะครับนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ด็อก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำทำการส่งแก้ว To the Moon สองพันยี่สิบสี่ ไปให้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะได้แก้วแบบนี้นะครับยังไงสามารถคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะว่าคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวต่างๆที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ